YO นะคะตัวนี้นะคะเหมาะมากสำหรับสูงวัยอย่างถุงเองนะคะตอนนี้ปัจจุบันตอนนี้เนี่ย63 ปีแล้วนะคะทานตรงนี้เนี่ยมาได้กล่องที่ 3 แล้ววันนี้ได้มาเยี่ยมชมกับโรงงานการผลิตเลยนะคะจะบอกว่ามาตรฐานเขาเนี่ยสูงมากเลยทั้งความปลอดภัยนะคะแล้วก็ความสะอาดนะคะพร้อมกับนวัตกรรมที่ตรงนี้เนี่ยส่งต่อที่ทำให้ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยทานไปได้แค่3กล่องนะคะ เรารู้สึกว่าผิวพรรณเราเนี่ยอิ่มฟูขึ้นมา ผิดกับคนที่สูงวัยเหมือนกันนะคะตรงนี้เนี่ยชัดเจนและนอกจากนั้นนะคะอันนี้ดีมากๆเลยก็คือสุขภาพของอวัยวะข้างในตัวเรานะคะตรงนี้เนื่องจากว่ากลูตาไทโอนเนี่ยเขาว่าผลิตออกมาจากตับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือกลูต้าที่ไปส่งเสริมที่ทำให้ตับแล้วเนี่ยทำงานได้ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะกับสูงวัยมากๆทำให้เซลล์เราเนี่ยอ่อนวัยลงและตรงนี้เนี่ย ทำให้เราเนี่ยดูเด็กนะคะทานต่อเนื่อง อมเอาไว้ใต้ลิ้นนะคะทานง่ายมากเลยนะคะเป็นลักษณะเป็นเพสนะคะอมไว้ใต้ลิ้นนะคะอยากมีประสิทธิภาพสูงสุด60 วินาทีนะคะง่ายมากรสชาติอร่อยนะคะ จัดได้เลยค่ะ